สวัสดีทุกคน ผมเจษเอง วันนี้เราก็อยู่ที่เกม Plants vs Zombies เช่นเคยฮะ ในวันนี้เปิดคลิปกับการดูแลบำรุงรักษาต้นไม้ของผมเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตรดน้ำก่อนสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกัน เราต้องเลี้ยงพวกมันเพื่อจะเอามันไปต่อสู้นะ ต้องใส่ใจเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้วันนี้น้องดาวผมน่าจะได้ซุปเปอร์สตาร์มาอยู่ในการครอบครองแล้ว ผมจะเอามันไปประจนภัยนะ แต่ตอนนี้ต้องหา sunflower ก่อนนะ เพราะไม่มี sunflower ในการเอาไปปลูกเลย ไม่งั้นไม่มีเงินใช้แน่ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในเกมนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในด่านเดิมเนาะในกับการใช้พืชได้ 5 ตัวเหมือนเช่นเคยครับ โอเค ในครั้งนี้มันมีเจ้า meatball ด้วย ผมขออนุญาตรีนะ อ่ะ รอบนี้ไม่เจอแล้ว คิดว่าน่าจะรอดอยู่นะ โอเค โอเค ลุยเลยดีกว่า อย่าลืมที่จะลดความเร็วลง ไม่งั้นได้ซิ่งแน่แป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ต้องอัพไปยังไงวะ เดี๋ยวขออัพเจ้าแตงโมก่อนแล้วกัน แน่นอนแตงโมผมต้องเฟี้ยวฟ้าก่อนนะ แต่ความเร็วช้ามันก็ช้าเกินอ่ะ ผมชอบเร็วๆ เดี๋ยวตอนไหนค่อยลดอีกทีก็ได้ ตอนต้นเกมให้มันเร็วๆไปเลยได้ อ่ะ ช่วยเคลียร์หน่อยจะได้เร็วๆครับโอเค ตรงข้างล่างทุบเลย ไม่งั้นไม่ตายแน่ เดี๋ยวเก็บเงิน1,000ก่อนนะครับ อันนี้ฝากเคลียร์ด้วย โอ้โห พี่สตาร์ทรถกันบ่อยจัง ใครไปทอนนั้นให้ผมไหมเนี่ย โอเค ตันหมู่ไปฮะ ผมพูดอัพมาเป็นอย่างนี้ก่อน อันนี้ต้องลดความเร็วหน่อยละ ไม่งั้นผมจะเลื่อนไม่ทัน ปลดเลื่อนหน่อยฮะ ฮิวตรงนี้ต้องทุบมันเนี่ยมันขอ2ช่องอะนี่ผมขยับขึ้นมาหน่อยดีกว่า ตัวนี้ไปจะได้นี่ได้หน่อย ขยับแบบช่วยได้อัพน้ำแข็งเลยฮะ ใจเย็นคุณลุง มันเอาทอนับผมไปละ วันนั้นผมเจ๊งเลยดิ 3,000 ฮะขอ 3,000 ก่อน ตอนยิงจะได้ยิงสบายๆหน่อย ปิ้ว มันไม่ได้แข่งทั้งแมปเนาะ นึกว่าจะยิงมันจะแข่งทั้งแมปตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยมันเปลืองช่องอ่ะก็เลยไม่ได้ใช้ โอเคนึกว่าจะไม่ทันแล้วล่ะ เลื่อนมันมากเลยเนี่ย <laughs> เกมนี้เลื่อนมัน อันนี้มันแค่เริ่มต้นอ่ะมันแค่มีแค่4เวฟอ่ะมันจะไปยากอัน2อ่ะดิ อัน2อันนู้นน่ะถึงจะยากอันนี้มันยังแบบน้ำจิ้มอยู่อ่ะ ลบ แบบดิจิตอลยิง คูดาวเขาเร็วมากเลยเนี่ย โอ้โหพี่ชายรถต้อง 3,000 เอาตังค์ที่ไหนไปซื้อ เจ๊งเลย ไอ้ลุงต้นไม้เนี่ยไอ้ลุงหนังสือพิมพ์เนี่ย แย่นะเนี่ย อันนี้ลงมาช่วยเคลียร์นะไม่งั้นไม่ทันแน่ๆ ข้างบนนี้แทงไปก่อน ตันให้หน่อยไหมอ่ะเออ โอ้ไม่ทัน โอ้ยสปริงมา เอ้ยแล้วตัวระเบิดยี่มาทำไงอะ แล้วก็โยกหนีอะ ต้องเร็ว ไอ้ลุงมาอีกแล้วว่าไม่ทันเห็นมันเลย ลดความเร็ว <laughs> ต้องลดความเร็วแล้ว มันต้องรอเป็น 1,500 ก่อนนะถึงมันจะเด้งไปแบบเลนอื่นได้แถมมันต้องมีไอ้นี่เยอะๆด้วย คือผมอย่างนี้ผมต้องโยกอย่างนี้เหรอ ตัวนี้ยังไม่อัพนะไอตัวเนี้ยไอตัวข้างหลังเนี่ย โอ้ยลุง ลืมสังเกตเลยว่ามันเป็นลุงนี่หว่า ไอลุงรถซิ่ง ลุงหนังสือพิมพ์ซิ่ง ตายไหมเนี่ย เอาคิวหน่อย ไอ้ลุงหนังสือพิมพ์พี่ซิ่งอะ อ่ะฟาดเลย แจกไปแจกไป เอาติด โอ้โหหายไปเลยลูกชายผม เจ๊ง <laughs> เจ๊งเลย ผมจะลองอัพตัวไอ้นี่ให้ได้เลย เดี๋ยวทุบเอาฮะ ยิงทันปะเนี่ยไม่ทัน ผมคาดหวังกับมันเยอะไปหน่อยฉันผิดหวังในตัวแกมากเลย โอ้ข้างล่างต้องยิงกัน แตงโมฮะ โอเคไม่ทัน เอ้ยเข้าไปอีกแล้วไม่ทันสักเลน ไม่ทันสักเลนเลย เงินทุกอย่างจะประโถมใส่น้อง ข้าวโพด ทันปะเนี่ยไม่ทันแถมหายไป3เลน ยิงไม่ทัน ค่อยๆค่อยๆไป เด้งให้โว้ยเด้งให้โว้ย อีกพันเดียวเอง ผมจะแปลงร่างแล้วล่ะ โอ้ยโดนหอก เอาไปล่ะผมโดนหอกจะตายเนี่ยมันไม่กันหอกวะ อันนี้เดี๋ยวลดความเร็วหน่อย ไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งกันเนี่ย เคลียร์มันก่อนเลย โอเค ข้างบนมีพืชเรารอตันอยู่ไม่ได้ละมันมีเครื่องรถบดมา ผมยังมีค้อนเก็บไว้อยู่นะฉุกเฉินนะ เดี๋ยวยิงตรงกลางเดี๋ยวผมจะได้กระจายได้3เลน อันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนเผื่อไอ้ตัวนี้มันออกมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ มาได้แล้ว ยิงกระจาย เข้าไปแล้วทำไงอ่ะมันเข้าไปแล้ว <laughs> ยิง สู้ไว้แตงโมแตงโมอะไรสักอย่าง อันนี้มันยิงกระจายได้อยู่ฮะ มันเสกอีกแล้ว ทันเว้ย แปลงร่าง ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันแตกตัว ลดความเร็ว เอาแบน เอาแบนไปแล้ว โอ้แบน โอ้แบน อ๋อน้องเป็นน้ำแข็งแล้วอีกทีก็ 3,000 เลยเหรอแพงเนาะ เหยียบขึ้นมาตรงนี้หน่อยดีกว่ามันปกป้องตัวเองไม่ได้อะ เดี๋ยวให้น้องพืชน้ำแข็งยิงสโลว์ให้ เดี๋ยวให้ดูแลข้างล่าง3เลนไป ตัวนี้ดูแลข้างล่าง3เลนไป รับฮิว ลดความเร็ว <laughs> ลดความเร็ว เดี๋ยวมันแบนผมไม่เอา ตรงนี้มาช่วยยิงหน่อย ยิงหน่อยครับ ตัวนี้มันกิ้งเร็วมากเลยมันกิ้งออกมาจากตรงรัศมีระเบิดแล้ว น้องอัมเบล่าผมจะตายแล้วดิ ไอตรงนี้ไม่ได้เลย ขออนุญาตฆ่าก่อนเลย ได้ละ แปลงร่างน้องอัมเบล่าเลยครับ ยิงให้หมดอะ ยิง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  ผมดูแค่2เลนได้ปะวะ แล้วให้ไอ้เจ้าตัว นี่มันยิงให้อะ โอ้โหแล้วพุ่งมายันนี่เลยเหรอพี่ชาย หลบมาเนี่ยไม่งั้นไม่รอดนะเนี่ย เอา มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมไม่ทันว่ะ <laughs> ผมไม่ทันว่ะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้มันแบบ ตูมตูมแล้วก็หมด มีตัวอะไรอยู่ปะเนี่ยมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังปะสารภาพมาเดี๋ยวนี้ งั้นผมต้องห้ามให้พืชอยู่ติดกันอะถ้าพืชอยู่ติดกันผมว่าเจ๊งแน่ว่ะ ต้องห้ามมันอยู่ติดกันอะ อย่างนั้นมันจะลำบากตอนไอเนี่ยตอนเอาไปล่าไปกันอะแต่ไม่มีมีดบอลนี่เกมนี้ผมไม่เอาตัวมีดบอลมาด้วย งั้นเดี๋ยวให้อยู่ตรงเส้นนี้แหละ อย่าให้พืชติดกันนะเกิดตัวยิงระเบิดมาเราจะเจ๊งกันทั้งหมู่คณะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่รู้เล่นด่านนี้มานานนานเท่าไหร่แล้ว <laughs> ไม่เล่นด่านนี้มานานเท่าไหร่แล้วเหมือนกัน เอามาหิตมาก เวียนว่ายตายเกิดฮะตอนนี้ โอ้โหหอกมันปลาไอ้นี่ผมจะตายแล้วเนี่ย โอ้โหพี่ชายถึกมากเลย ผมรู้สึกว่าตัวนี้มันคุ้มมากนะเก่งมากเลยนะรู้สึกว่าตัวนี้เก่งมากเลย อันนี้ควรหยบลงมาหน่อย ไม่งั้นจะโดนระเบิด เสียชีวิตได้ มันเก่งขนาดเคลียร์ซอมบี้ยักษ์ได้ผมว่าตัวมันเอาเรื่องกันนะ สำหรับเจ้าน้องเห็ดสูนบาทเนี่ย มันตีเป็นแม็กเลือดเหรอมันปาหอกใส่ทอนนั้นผมแรงมากเลย แตงโมฮะตัวแตงโมนี่ไม่ได้เลย โอเคหลบกันนะเดี๋ยวมันระเบิดใส่ เนี่ยมันเคลียร์ตัวยักษ์ได้เลยเก่งมากเลย น้องโคตรเก่ง น้องเป็นศูนย์บาทที่มีฤทธิ์เดชมาก อ่ะเสกหน่อยแล้วกันมัน เอาหมดอ่ะ ยิงให้ตัวเองไปเลย โอ้มิสเตอร์ฮิฮีโดนตันพอดี สวยงามมาก ถ้าช่วงบนให้เดี๋ยวโดนระเบิด เอาแตงโมมันไม่โดดมามันรู้เหลี่ยม มันรู้เหลี่ยม โอเคทันอยู่ ลดความเร็ว ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรให้หนักใจเลยฮะข้างล่างเก่งมากเลย เป็นน้องเห็ดศูนย์บาทที่เก่งมากเลย น้องแบบร่างสุดท้ายก็น่าจะเก่งสุดๆเลย แต่มันต้อง 3,000 ยังไม่มีเงินนะใจเย็นๆก่อนนะลูก น้องเก่งมากเลยแค่ร่างนี้ก็เอาเรื่องแล้วอะ ต้นไม้ครับ ผมจะไปปลูกในสวนผมนะ เอาคอนยักษ์ไป อันนี้ร่างสุดท้ายแล้วป่ะมันไม่มีร่างต่อไปแล้วป่ะ อ่ะเจอมีมิสเตอร์ฮิแบบขั้นสุดยอดด้วย อ๋อคิดแล้วรู้แล้วว่าโดนอะไร โดนไอตัวตลกกระโดดอะตูม จบเลย part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับใครมี trick ของด่านนี้คอมเมนต์บอกไว้นะไม่ผ่าน เดี๋ยว part หน้ามาลุยกันต่อเนาะ วันนี้ผมสูญเสียสุขภาพจิตมากพอแล้วไปก่อนแล้วกันครับ bye